สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้ว เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนเพชรเจ็ดสีนะคะ ที่เราผ่าหัวไว้เนาะ อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีที่ว่าไม่ด่างนะคะ เนี่ยแม่เขาค่ะเพื่อนๆ ที่เราได้ทำการผ่าหัวแล้วก็เอาเก็บต้นแม่เขาไว้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ลวดลายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหม เริ่มแตกใบแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9กระถางค่ะเพื่อนๆที่เราแยกไว้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม อันนี้เป็นพญามนนะคะเนี่ย เป็นพญามนค่ะเพื่อนๆนี่ ดูเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เขาไม่ด่างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมดู ลวดลายเขาขึ้นมาก็จะเขียวๆเงี้ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม จะเขียวๆแต่อันนี้ก็นี่เริ่มมีสีมาแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะคะนี่ มี3ใบแล้ว บางต้นก็ เริ่มแทง ใบที่3นะคะบางต้นก็ยังมีใบเดียวแล้วก็2ใบนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ เพชรเจ็ดสีค่ะ เขาไม่ด่างก็สวยเนาะเพื่อนๆเนาะดูสิ เห็นไหมคะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่จะกางมือให้ดูนะคะนี่ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ เพชรเจ็ดสีของเราเนาะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ก็ ถ้าท่านใดสนใจนะคะเพื่อนๆก็ทักเข้าไปในเพจของหวานบ้านสวนได้เลยนะคะ ทักเข้าไปในเพจของหวานบ้านสวนได้เลยเนาะ อันนี้ก็พร้อมจำหน่ายนะคะนี่ พร้อมจำหน่ายได้เลยค่ะ ก็ เนาะก็ยังพอแบ่งปันเพื่อนๆได้ค่ะถ้าสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ เพชรเจ็ดสี ไม่ด่างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นแม่เขา เนาะ ก็มา อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ตอนนี้บอนสีของเราก็ เริ่มทยอยแทงใบ2ใบ3ขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ ก็สำหรับหลายท่านที่ถามเข้ามาเนาะว่า ตัวนั้นมีจำหน่ายไหมตัวนี้มีจำหน่ายไหมก็ ส่วนมากก็จะคนแถวบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะมาแบ่งๆกันไปเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ <coughs> ตอนนี้บอนสีก็ค่อนข้างที่จะราคาสูง ก็ยังคงสูงอยู่นะคะเนาะ ก็ ท่านใดสนใจก็ลอง ทักเข้าไปในเพจของหวานบ้านสวนได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวน ได้มีแรงใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ